So you you must pay extra charge. One person, one person, one the extra charge.
โอ้
อ๋อ
ชาร์จ
Yes.
หลายๆอย่างเขาชาร์จนะ
はい、三三人とも、はい。あの
三人で。
หมื่นห้าพันเยนนะครับดูกระเป๋าตังค์ผมสิทุกคน อร่อยไหมรีวิวหน่อยว่าน้ำจากห้องน้ำญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นนะเออเป็นวันแรกที่ผมย้ายมาที่เมืองนี้นะตอนนี้ผมกำลังเดินหาโรงแรมอยู่นะแต่ผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะซึ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะฮะ เอ่อน่าจะครึ่งแล้วมั้งใช่เจ็ดโมงเช้าครึ่งเบื้องต้นเนี่ยที่ผมเดินดูเมื่อกี้ระหว่างทางนะโคตรเงียบครับทุกคนเงียบแบบเงียบแบบนี้เลยดูดิ คนน้อยมากนะอาจจะเป็นเพราะว่าเช้าขนาดนี้ไง อันนี้คือโรงแรมใช่ป่ะคือเราไม่มีการจองล่วงหน้านะไม่มีแผนไม่มีอะไรเลยเรามาเดินหาอย่างเงี้ยนะเมื่อกี้เราแวะไปแล้วหนึ่งโรงแรมนะฮะแต่ว่า มันไม่ตรงกับที่เรา ดูในแอปอะในแอปโคตรถูกเลยสามคนหมื่นเยนใช่ป่ะแต่พอมาจริงโอ้อะไรวะหมื่นหมื่นเจ็ดอะใช่ก็เลยแบบ ไม่ยังยังไม่ยังไม่ยังไม่เช่านะมาลองดูที่อีกที่หนึ่งตอนนี้เราให้ปุ๊ไปคุยอยู่นะใช่ก็ใช้วิธีการแบบแปลภาษานะเราพูดภาษาไทยแล้วก็ปุ๊แปลเป็นญี่ปุ่นนะ โดยรวมก็ถือว่าดีมากครับที่เราเจอเขานะถ้าเราไม่ได้เจอเขาก็ น่าจะคุยกันยากอยู่นะ คร่าวๆเมื่อกี้ปุ๊บอกว่ายังจองไม่ได้อีกเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาที่แบบจองกันเหมือนตอนเนี้ยห้องเต็มอยู่คนยังไม่เช็คเอาท์ต้องรอดูหลังเที่ยงก่อนเดี๋ยวไงว่าจะจองได้หรือไม่ได้ส่วนราคาที่เนี่ยหมื่นสองสำหรับสามคนนะหมื่นสองถือว่าโอเคนะไม่ได้แพงมาก แต่ก็เป็นระดับ สองจุดห้า ดาวอะ กับราคานี้ก็น่าจะน่าจะโอเคมั้งไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรีวิวให้ดูด้วยใช่แต่มาลุ้นก่อนว่าเราจะได้หรือเปล่า
So you you must pay extra charge.
อ๋อ
Yes. And one thousand yen. One person, one person, one the extra charge.
โอ้
อ๋อ
ชาร์จ
Yes.
หลายๆอย่างเขาชาร์จนะ
Because uh, normal normal check-in time is
ถ้าจะ จองก่อนตอนเนี้ ยคือต้อง
uh, afternoon in the afternoon free.
ต้องเหมือนกับว่าเสียเพิ่มอ่ะ
ก็ราคาหมื่นสองนั่นแหละ
แต่
แต่ว่าถ้าจะเอาแบบเข้าเลยก็ได้เหมือนกันก็ชาร์จคนละพันก็เป็น หมื่นห้ากรณีจะเข้าเลยนะจะเข้าเลยปะหรือว่า
แต่ละพันก็สามพันก็ต้องยอมอ่ะเพราะว่า
หมื่นห้า
เนาะ อืมโอเคอยู่หมื่นห้าก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่มากคือราคาหมื่นสองก็จริงนะแต่ถ้าเราจะเข้าเลยอ่ะต้องบวกเพิ่มอีกสามพันก็เป็นหมื่นห้าแต่ว่าดูจากเวลาเนี่ยตอนเนี้ยประมาณแปดโมงเช้าใช่ไหมล่ะ เราจะเข้าอีกทีก็ต้องบ่ายสามอ่ะโอ้โหโคตรนานเลยงั้นเราต้องต้องยอมเสียโอเคโอเค
はい、三三人とも、はい、あの証明がいります。
三人で。じゃあ私、あ、
หมื่นห้าพันเยนนะครับ ดูกระเป๋าตังค์ผมสิทุกคน ไอ้ต้องต้องไปซื้อเดี๋ยวต้องไปซื้อหลุยส์วิตตองนะ
อ่าได้เลย
นี่หมื่นห้า
หมื่นห้าโอเค เวลาจ่ายตังค์แล้วเราก็ต้องมาวาง
はい、はい。
いいですか
はい。
はい。します。
はい、ちょうどお預かりします。しばらくお待ちくださいませ。
อ่าสังเกตป่ะตอนจ่ายตังค์เมื่อกี้ปุหยิบถาดมารองคือวัฒนธรรมของคนที่เนี่ยเขาไม่มีการยื่นแบบแบบนี้
มือต่อมือ
ไม่ได้คือต้องวางไว้ร้านสะดวกซื้อก็ตามเราซื้อแบบของนิด
ใช่
หน่อยก็คือ
Yes, this is the card key, uh, automatic.
ต้องยื่นโดยการตั้งอะ
ใช่
ตั้งบนถาด ก่อนนะ
So you you must be careful.
เออ ไม่ไม่รู้กันว่าทำไมนะแต่ว่า
Yeah. And uh, check out time.
ก็แปลกดีนะ
Uh, check out time tomorrow ten
ใช่
เขาบอกว่าพรุ่งนี้เที่ยงต้องเช็ค
in in the morning in
เอา
in morning. Is all right?
ใช่
เที่ยงเขาบอกได้ยิน ไหม
And uh,
ได้ยินไหมเออ
when you check out, this box is there. So you put in your card. Is check out is all right.
อ๋ออ๋อ
Okay.
ก็บอกว่าพรุ่ง นี้
Thank you.
เราจะเช็คเอาท์อ่ะ
Please. And elevator is over there.
เอาการ์ดใส่นี้ได้เลยเพื่อที่จะถือว่าเช็คเอาท์
Yeah. どうぞ。
ต้องใกล้
เข้ามาเดี๋ยวผมวางกระเป๋าแล้วก็ขอแบบถอดเสื้ออะไรก่อนนะจัดการตัวเองแป๊บนึงโอเคมันจะมีเป็นทีวีด้วยนะทีวีนี่ค่อนข้างที่จะกว้าง
จอใหญ่
จอใหญ่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเราไม่ได้ดูนะเพราะว่าเราดูไม่รู้เรื่อง <laughs> มีทีวีแล้วก็มีเป็นทิชชู่นะแล้วก็อะไรเนี่ยเป็น Wi-Fi ไหม Wi-Fi มีแล้วก็รหัส Wi-Fi เป็นอันนี้คืออะไร วี โอ ดี นี่
วี โอ ดี ก็คือโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย อันนี้คืออะไรนี่โอ้ยไม่ดีไม่ดีโอ้ยปิดตาวิวก็เดี๋ยวลองดูสิเปิดยังไงเนี่ยส่วนเรื่องวิวเนี่ยเปิดยังไงเนี่ย
เปิดแล้วก็ดันออกอืม
โอ้เอาเปิดได้แค่นี้ฮะทุกคน
เปิดได้แค่นี้ครับ
นี่วิวนะวิวดูได้แค่นี้ด้วยนะเรื่องวิวก็ไม่เป็นไรนะเราไม่ได้ซีเรียสนะเพราะเราก็แค่เอาไว้นอนสาวหรือเปล่าใครมา
I'm sorry, it's a two person set, so you are three person, so one more.
โอ้ย yes Ah, one more.
Yes.
Okay. Thank you.
Is all right?
Thank you
Okay.
Thank you.
Thank you โอเค ใจเลยมีคนมาเคาะประตูโอเคต่อนะฮะทุกคนเป็นพนักงานเอาเสื้อมาให้นะก็จะมีเป็นแอร์นะครับแล้วก็เราสามารถเปิดแอร์ได้ต่อให้รีโมทจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดก็ตามนะฮะเราสามารถเปิดได้เพราะว่ามันมีสีอยู่โอเคเปิดละก็มีเตียงนะฮะทุกคนแต่ว่าเตียงเขาเนี่ยดูเหมือนจะไฮเทคนิดนึงมีอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยมันคืออะไรปุ๊บอ๋อไฟไฟอ๋อไฟเออว่ะดีว่ะบางทีเรานอนใช่ไหมแล้วแบบแสงมันเยอะไปใช่ไหมแล้วก็แบบรถรถรถไฟนี่เห็นปะใช่เฮ้ยโอเคนะเฮ้ยผมว่าดีนะบางทีอ่ะเรานอนแบบจะหลับอยู่แล้วถ้าเราต้องลุกลุกแล้วก็ไปปิดไฟที่ผนังอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบมันขัดใจใช่ไหมล่ะแต่นี่คือเราอยู่บนเตียงแล้วแค่แบบบนหัวเตียงไปเลยปิดไฟเปิดไฟปรับไฟอะไรต่างๆนานานะอันนี้มีเป็นช่องชาร์จแบตด้วย ยู เอส บี นะส่วนเรื่องเตียงเนี่ยก็ไม่ค่อยนุ่มอ่ะมันไม่ได้นุ่มเหมือนวันก่อนอ่ะโรงแรมรอบที่แล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าเราก็แค่เอาไว้นอนนะทุกคนนะใช่ โอเคมีอะไรเนี่ย บริการนวดด้วยเนี่ย เห็นป่ะหกสิบนาทีหนึ่งหมื่นเยนอุ้ยแพงนะ ที่เราเห็นตามตามทางที่เราเห็นเนี่ย หนึ่งหนึ่งชั่วโมงหกสิบนาทีเนี่ยประมาณห้าพันสี่ห้าพันเองนะแต่นี่หมื่นอยู่แบบ เท่าตัวเลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเขานวดอย่างเดียวหรือเปล่านะถ้านวดอย่างเดียวแล้วก็วางนี่ จริงๆการนวดเนี่ยเรานวดด้วยตู้ได้นะทุกคนนะแค่หยอดเหรียญไปไม่กี่บาทแล้วนอนห้านาทีตู้มันนวดให้แบบเก้าอี้อ่ะเออเห็นไหมในเซ็นทรัลอะไรเงี้ยไฮไลท์ของคลิปนี้นะฮะเราจะพามาดูห้องน้ำของโรงแรมคืนละ หมื่นห้าพัน ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะเป็น หมื่นห้าพัน เยนนะเปิดมานะฮะเป็นการดึงออกมานะเออ โอ้ทุกคน อันนี้เป็นอ่างนะสำหรับ มาแช่ตัวอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเป็นแบบก๊อกน้ำนะฮะอย่างที่บอกว่าคือมันสามารถปรับ น้ำร้อนน้ำเย็นได้นะเนี่ยน้ำที่เห็นเนี่ยทุกคนเนี่ยมันเย็นเนี่ยเราสามารถกินได้ทุกคนนะเพราะว่าน้ำที่ญี่ปุ่นสะอาดนะเดี๋ยวให้ดูเออกินให้ดูเลยอ่ะ นี่ปุ๊ปุ๊เป็นคนบอกปุ๊เป็นคนบอก
อ่ะ อ่ะเรากินให้ดูอ่ะ
อ่ะเรากินให้ดูน้ำจากห้องน้ำของประเทศญี่ปุ่นเขาว่ากันว่าสามารถกินได้
โอเคสามสองหนึ่ง
เออน้ำสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่
น้ำเย็น
น้ำเย็นใช่ไหม
มีน้ำ
อืม เห็นเป็นไงอร่อยไหมรีวิวหน่อยว่าน้ำจากห้องน้ำญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนน้ำประปาแบบ ปกติทั่วไป
อืมก็คือเขากินได้นะที่นี่นะ
ดื่มได้กินได้
บ้านเราก็กินได้แหละแต่แค่เราอาจจะมีแบบ
แต่ว่า อะไรแปะปะปนเข้าไปด้วย
อาจจะมีเขาเรียกว่ากร่อยๆไหม
น้ำกร่อยอ่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อยอาจจะมีนิดหน่อยนะแต่ที่นี่คือกินได้
กินได้กินได้
โอเคเดี๋ยวผมกินบ้าง อ่ะ ไออร่อยนะแต่ไม่อยากตะโกนว่ะ
อ่า
<laughs> อร่อยอร่อยผมไม่ผม
<laughs> ไม่มีห้องเราไหมห้องเรา
ผมไม่ตะโกนนะเพราะว่าผมสงสารห้องข้างๆ
อ่า อ่าเดี๋ยวเขาจะทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ เออเดี๋ยวก็เข้าใจผิดว่าเราแบบตะโกนอะไรวะกินก็ตะโกนอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ตะโกนจะมีเป็นที่โกนหนวดนะแล้วก็มีแปรงฟันให้ด้วยโอ้แปรงฟันทุกคน
เออ
อันนี้คือพายิตยังไม่ซื้อแปรงฟันใช่ไหมงั้นเอาอันนี้นะ มีแปรงฟันให้ด้วยแล้วก็ อ้าว อันนี้คือแปรงฟันที่ถูกต้อง แล้วอันนี้คือมันแปรงอะไร
หวี
อ๋อหวีอ๋อเป็นหวี
อันนี้อันนี้เอาเนอะเอาจริงเหรอนึกว่าเป็นมุก
ไม่ไม่โง่จริง
<laughs>
อ่ะอันนี้คือแปรงฟันจะมีเป็นเป็นอันนี้ด้วยอะไรนะยาสีฟันหลอดน่ารักมากเนี่ยขนาดนี้เห็นไหมเห็นไหมในกล้องคือแบบสำหรับคืนเดียวก็คือใช้ได้นะผมออกมาจากห้องน้ำเห็นปุ๊ใส่นี่ก็เลยเออลืมไปเลยนะต้องใส่นะจะได้เป็นแบบ
อ่า
สไตล์ญี่ปุ่นนะโอเคก็รวมๆถือว่าโอเคนะสำหรับโรงแรมนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรต่อก็รอติดตามแล้วกันนะแล้วก็อย่าลืมนะถ้าใครอยากจะให้ผมทำอะไรในญี่ปุ่นนะในโตเกียวในนาโกย่าเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้นะถ้าผมมีโอกาสผมก็จะทำนะฮะทุกคนใช่โอเคประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน